ต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นอีกหนึ่งสาวค่ะที่มีความคิดโตกว่าวัยมากๆเลยค่ะสำหรับเบสคำสิงห์ค่ะลูกสาวของสมรักคำสิงห์นะคะที่ต้องบอกเลยว่าชีวิตของเธอนั้นไม่ได้สบายอย่างที่หลายๆคนคิดนะคะภายนอกของเธอนั้นอาจจะดูใช้ชีวิตแบบชีวิตดีค่ะซื้อรถหรูซื้อบ้านหรูกินของแพงๆหรือว่าใช้ของแบรนด์เนมนะคะแต่จริงๆแล้วต้องบอกเลยว่าชีวิตของเธอนั้นค่อนข้างที่จะหนักพอสมควรค่ะเพราะว่าเธอต้องใช้หนี้แทนคุณพ่อของเธอนะคะเดือนละเกือบล้านค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าหลายๆคนยกให้เธอเป็นอภิชาตบุตรเลยก็ว่าได้ค่ะสำหรับเบสคำสิงห์นะคะลูกสาวของสมรักคำสิงห์ค่ะที่ได้ช่วยใช้หนี้ให้กับคุณพ่อของเธอค่ะและหากใครจำได้นะคะทางด้านสมรักคำสิงห์ค่ะเคยมีลูกหนี้ที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับลอตเตอรี่ด้วยกันค่ะ10ล้านบาทค่ะแต่สุดท้ายทางด้านลูกหนี้ก็ได้เกิดฆ่าตัวตายหนีหนี้นะคะพร้อมครอบครัวค่ะทำให้ทางด้านสมรักคำสิงห์จะต้องมาชดใช้หนี้ดังกล่าวทั้งหมดแทนค่ะซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าหนี้ทั้งหมดทางด้านลูกสาวอย่างน้องเบสก็เป็นคนจัดการให้หมดทุกอย่างค่ะโดยทางด้านสาวเบสได้ออกมาเปิดใจผ่านรายการแฉค่ะว่าเดือนเดือนหนึ่งนะคะจะต้องส่งให้พ่อใช้หนี้เกือบเกือบล้านบาทค่ะเพราะว่าคุณพ่อเคยมีคดีเกี่ยวกับลอตเตอรี่แล้วก็ต้องผ่อนจ่ายค่ะยังไม่รวมค่าบ้านค่ารถนะคะต่อเดือนต้องหาเงินให้ได้เหยียบล้านซึ่งทางด้านสาวเบสนะคะก็ได้บอกว่าค่าใช้จ่ายต่อเดือนของเธอนั้นอยู่ที่ประมาณ 1,500,000 ต่อเดือนเลยค่ะ โดยถ้าถามว่าเดือนไหนหาไม่ทันนะคะทางด้านสาวเบสก็บอกว่ายังไม่เคยถึงจุดนั้นค่ะเพราะว่าอาจจะโชคดีที่มีแฟนคลับที่น่ารักแล้วก็คอยดู YouTube เราคอย support เราต้องขอบคุณแฟนคลับด้วยค่ะชีวิตเปลี่ยนในวันที่พ่อล้มละลายทำให้เราต้องเอาเงินจาก YouTube มาใช้จ่ายในบ้านทำให้เราต้องขยันขึ้นเป็นผู้นำมากขึ้นเลยทำให้วันนี้เรามาถึงจุดนี้โดยทางด้านสาวเบสนะคะก็ได้บอกว่าถ้าหากว่าพ่อไม่ล้มละลายค่ะเธอเองก็อาจจะเป็นแค่เด็กน้อยธรรมดาก็ได้แต่ว่าตอนนี้ได้กลายเป็นหัวหน้าครอบครัวดูแลครอบครัวแล้วก็ดูแลทุกคนในบ้านค่ะซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าทางด้านสาวเบสนั้นมีความคิดที่โตกว่าวัยมากๆเลยค่ะ